ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำนะครับนี่ครับ สถานีรถไฟชุมพรน่ากินมากนะครับโอ้โหเป็นไง โยนน้ำลายจริงๆเลยดูดิ ลูกชิ้น เนื้อเปื่อย น้ำซุปเข้มข้นดูมันแตกเลยมันลอยเลยนะฮะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะฮะอร่อยอยู่แล้วนี่ติดมันนะฮะเป็นเนื้อตุ๋นติดมัน สุดยอดจริงๆครับน่ากินมากเลย เนี่ยดูดิ ตุ๋นได้ที่เลยนะ นี่ครับเตี๋ยวเนื้อนายดำชุมพรครับกินกับเกาเหลานะข้าวเปล่านะ ให้มีผักแก้มด้วยนะ แม่จามสุดยอดจริงๆ โอ้โห
ต้มสองใส่แล้วค่ะใส่แล้วใส่
อันนี้ไม่มีเนื้อด้วยนี่เนาะ
มันเป็นกระดูกค่ะ
อ๋อเป็นน้ำซุป
เป็นกระดูกจากกระดูกต้มน้ำซุป
กระดูกน้ำซุป นี่
เผ็ด
ที่เด็ดของความอร่อยอยู่ตรงนี้นะเป็นกระดูกน้ำซุป นี่แล้วก็มีเนื้อนี่เนื้อเปื่อย
ค่ะอันนี้เปื่อยไอ้ที่เปื่อยแล้ว
โอ้
จ้าจ้ามาแล้วจ้ะ
เปื่อยแทบละลายในลิ้นเลย
จ้าจ้ามาแล้ว
ดูดิควันขโมงเลย โอ้โห สุดยอดเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้ออันนี้เป็นข้าวอันนี้หม้ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้หม้อ
ตุ๋น
ค่ะหม้อเนื้อเหมือนกันหม้อน้ำแกง
อ๋อหม้อเนื้อ
จ้ะ
น้ำแกง
ต้มน้ำเปื่อยอยู่
ต้มน้ำเปื่อยอยู่
แล้วก็เหลาสามถุงมา ก็เหลาสามถุงนะช่วยหน่อยเลยชุดใหญ่
เอาดิข้าวเหลาแยกผักสาม เนื้อเปื่อยไม่ตก
เอาเลยเหรอ
ไม่เปื่อยไม่ตก
เอาเลย
ไม่สามถุงแล้วก็ เอ็นเปื่อย100แยกไป
โอเค
มาเลยค่ะ นี่สองหน้าของต้องหนึ่ง
โอเค
ตักบัตรแล้ว อะไรเนี่ยแห้งน้ำใช่เปล่า น้ำน่ะ
เป็นไงรสชาติยังเหมือนเดิมไหม
รสชาติอร่อยเหมือนเดิมครับ นัวนัว สุดยอดเลยเนื้อเปื่อยอย่างดี
นุ่มเลยนะ
นุ่มเลย นี่ไอ้พวกนี้ช่วงเที่ยงจะได้กินกำลังนุ่มเลยนะในหม้อเนี้ย ตุ๋นจะได้ที่แล้ว
ต้องรอนั้น
รอช่วงเที่ยง
พอใส่ไฟน้อยเวลาไฟ
ใส่แล้วค่ะใส่แล้ว
ใส่อีกเลย
ใส่แล้วใส่
ใส่ไฟหนาเลย
ยังไม่ได้เลยลูกคุณดี
โอ้โหขายดีจริงๆยอมรับร้านนี้ ร้านอื่นไม่รู้นั่งตบยุงหรือเปล่านะแต่ร้านลุงดำนี่ไม่ได้หยุดมือเลย
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมนะ
แล้วก็เกาเหลาเอ็น100
ของอร่อยนี่ ยังไงคนก็ตามมากินมาชิมนะฮะ กินไม่พอแล้วบอกต่อต่างหาก
นี่ยังเหนียวใช้ไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้ใช่ไหมเออต้องอันนี้ดีกว่า
อันนี้100พอ พอโอเค
อันนี้50 บาท
เอ็นอย่างเดียว
ชุดหนึ่งแยกไป
อันนี้เป็นสั่งกลับบ้านนะครับ Delivery สั่งกลับบ้าน
เอาของอาเซ่ เอาตรงนี้100
ไป301
ครับ นี่เก็บตังค์อ่ะ สีแดงเล็กแห้งสดเปื่อย
เนี่ยแบบ
ช่องเลือกเหลือยัง
จะทำข้าวเสร็จเดือดอยู่ที่ร้าน
พอสีแดงถุงนะครับเล็กแห้งเล็กแห้งถุง
ก็เป็นเท่าไหร่ของน้องสีแดงนี่
ก็เราที่ได้ไป103
103 ต่อ 70
ถ้าหลังไปสิบแล้วตังค์ยัง
อันนี้เล็กแห้งอ่ะ
เราขอเป็นร้อยเป็นยี่กับคุณ
เหลือแค่นี้ถุงเดียวเนาะ โอ้สีแดง
มาเล็กแห้งเลย
เนี่ยได้แล้วต้องน้องกินเลยบอกน้องเลย
มาส่งมาส่ง
ใช่ 82ถุง
อันนี้ออกไป เล็กแห้งพิเศษใช่ไหม
ธรรมดา
ธรรมดา ใส่ไว้เยอะๆนะไปช่างแถม สีแดงสีแดงนะแล้วก็เหลา
ที่คนแค่
เบอร์13 2เลย
ชิ้นเปื่อย2ถุง
เราผักมากเร็วเกิน
2ถุงนี่13ต้องไปลองวันนี้อย่างไม่ได้เลย
มายังอยู่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวไปใส่น้ำ เอาเบอร์
310
เหลาสัตว์เปื่อย
ข้าวหนึ่งถ้วยหนึ่ง หนึ่งแดงเนาะ
เล็กรวมมา เหลา ข้าวก็เหลาเหลา
ที่ร้านน้องเป็นตะแกรงนะ530นะบะหมี่นะ
อืม
คนไหนหญิงนะ
อย่าผิดโต๊ะว่าอย่าผิดโต๊ะอ่ะ ขอบคุณมากพี่ อะไรอ่ะ หนึ่งแดง
หนึ่งแดงนี้
ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
มีจ่ายไปแล้วพันกว่า
15 17 17 19ถุง9ถุงเลขห้าเลขห้าบะหมี่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำหน้าสถานีรถไฟชุมพรนะฮะ
รอทำตามนั้นนะเอาช่องลวกช่องลวกได้ยัง
นี่ฝั่งนี้ที่นะที่ความเห็นตรงนี้นะ
เดี๋ยวน้ำทะลุ
แรก5.5แล้วก็
เอาเลยเอาถอย เอาเลย19ถุง มันจะลวกสุกทันใช่ไหม นั่นแหละเส้นจะไม่สุกแล้วนะ แล้วก็มีเกาเหลาก่อนก็ได้
สองก๋วยแยกผักสอง
ทำเกาเหลาก่อนให้น้ำมันเดือด เขาแยกผักสอง ก็ถามแล้วเขาบอกว่าเหลือแล้ว
ก็จะได้
ตั้ง บอกมาที่เดิมเอาไปไหน
สองไหม อันนี้สร้าง
มีเกาเหลาเอาเกาเหลามีแค่สองนะ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวพิเศษหมดเลย50 70หมดเลย
โอ้สั่ง15ถุงเลยเหรอ
19
19แล้วก็ชุดหลังอีก2ชุดแล้วก็ลูกชิ้นลวกต่างหาก
โอ้19ถุง
นี่ผมคิดทันเลย
1,380
โอ้โห
แม่ผมไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ที่มา
น้ำมันเดือด เอาเดี๋ยวผมเอาเอง ลูกค้านั่งรออยู่ ไม่วันนี้ก็รอเอาอยู่ก่อน เอาเช้า
ของพ่อที่รถเอาไว้เลย
ไม่ได้ทำเกาเหลาให้กิน
อ๋อน่าจะเหมือนกันมั้งครับ <laughs> คนละรสชาติเหรอ
อร่อยอร่อย
อ๋อเดี๋ยววันหลังค่อยลอง
ทำแต่เกาเหลาแล้วผมก็ลืม
อ๋อครับ ที่นี่ลุงดำแนะนำเป็นเกาเหลาแห้งนะ เกาเหลาแห้ง70 บาทข้าวเปล่าแล้วมีน้ำซุปให้ด้วยนะที่เด็ดเลย
ทำเส้นเล็กครับ เล็กเล็กของเรา เล็กห้ายัง เล็กห้าก่อนแล้ว เล็กห้าครับได้ มีไหม
อันนี้ด้านในของ ตั้งเลยนะคะ รู้พี่จัดเลยนะล่ะเขียนนะไม่ได้เข้าเอาเลย เอาอะไรอ่ะ
ตัวถุงในตรงนี้ตั้ง
ไม่ดีเหรอ
ในมาตั้งตรงนี้ เอาถุงเข้าตรงนี้ นับเลยใหญ่ขาดตรงนี้จะมีถุงแล้ว เราตั้งไปหลายๆใบเดี๋ยวจะหยิบเองตั้งมาหลายๆใบให้ครบเส้นนะ ตั้งอะไรกัน มีบัตรคิวด้วยเหรอ ทีนี้ไม่ต้อง
ทีนี้ไม่ต้องนะคะใส่ถุงไม่ต้องใช้นะคะ
ไหนเอาบัตรคิวอันไหน
ฝั่งนี้เลยค่ะ
พี่กินนี้ใส่ถุงอ่ะ
มาฝั่งนี้เลยค่ะบัตรที่อยู่ฝั่งนี้เลยจ้ะ
ใส่ถุงแล้ว ไหน พี่ตรงนั้นไม่ต้องหยิบ อะไรครับ ตรงนั้นไม่ต้องหยิบตรงนั้นคือ
เล็กก้อนก็พี่ฟ้า
เอาเลยมีครบยังเลย
ไปรอย เจ็ดสิบไปรอย
รวมประสานงาน
ลูกค้าที่เขามาก็
เล็กหมี่ครบแล้วเกาเหลายังบะหมี่แค่นี้
จะสั่งกลับบ้านก็ต้องเอาบัตรคิวก่อนนะครับ
เอาไปเก็บก่อนนะ
เจ็ดสิบไปรอย
เอาเนื้อเปื่อยนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มีบัตรคิวนะ
เราสั่งเนื้อเปื่อยเท่าไหร่แล้ว ว่าสั่งเนื้อเปื่อย
อันนี้130
เอาเลยเร็วความทำเวลา
ส่วนใหญ่เจอแต่ร้านยำนะบัตรคิวนะเจอก๋วยเตี๋ยวเนื้อบัตรคิวนะ
ตาขอช่วยเล็กใบหนึ่งช่วยเล็กใบหนึ่งแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำชุมพร ตรงข้ามสถานีรถไฟชุมพรนี่เองครับ
จะงักเลยเนี่ยมาทางนี้ไป
มาแล้วมาแล้วนี่เติมมาแล้ว
เอามา
เอาเหล่าเนื้อลูก
พิเศษหมดเลยเอาเลย
ใส่ผักเอาเหล่าที่เหลือที่ผักกรอบมาลูกไปดู
ก็เอาเทเลย 80ก็ไหนเลยยกเรื่องนะครับ เอาพอไหม
เลยนะ
เอาเร็วต่อเนื่องเลยเร็ว ฉันปล่อยหมดเลยเอา
ค่ะลูกเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
80 กันยังนี้
คนแน่น
เอาอะไรคะ
วันหนึ่งได้รับได้หลายร้อยคนนะฮะสำหรับก๋วยเตี๋ยวของลุงดำเนี่ยนะเพราะแกทำแน่นมากต้องดูนี่4 หม้อ 5 หม้อเลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีทั้งสดลูกชิ้น เนื้อเปื่อยตับนะ
อันนี้อะไรเรียกอะไร
คนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือว่าคอเนื้อนะครับแนะนำร้านนี้เลยที่เด็ดชุมพรเลยนะฮะ
มาหมี่มัดได้เลย
ดูครับเจ้าเดียวสั่ง19 ถุงนะ ได้ไปฝากสมาชิกที่ทำงานนะ บางคน ก็แวะมาซื้อไป ให้เพื่อนที่ทำงานกินนะ
ค่ะเดี๋ยวเรียกค่ะตามเบอร์จ้า
แยกนะมีก็แยกเล็กก็มันก็แยกมามีก็แยกนะ ฟัง
ฮัลโหล
บะหมี่เส้นหมี่แยกเจ้าละ5 ถุง ที่มันเส้นเล็กก็เส้นหมี่นะเห็นไหมเราไม่แยกกันนะ
เอาลูกค้าในบ้านรอแป๊บนึงเขากำลังใส่ถุง เขา เอาครบยัง
ยังอีกสี่
หมดไม่มีหม้อ ครับยังครับยัง
ยังอีกสอง
ฮะ
อ้าวยังอีกหนึ่ง
ได้จ้า สีขาวเนี่ยมันอยู่ใน
เราก็ใส่ได้ใส่ข้าวเนี่ยมัน ครบยัง
น้ำสองใส่น้ำก่อน
น้ำก็เราก็ใส่เลย เอาเลยเอา ชุดแรกมาก่อน
อันนี้เกาเหลาเส้นเล็กๆอีกนะ
แยกเส้นเล็กแม่เส้น อันนี้ก็เหลาแยกต่างหากเลยก่อน เราจัดก็เหลาแยก แล้วก็บะหมี่มา บะหมี่ห้า
แต่ลูกค้าใหม่ได้ตัวไม่เจ็บหลังเลยตัวไม่เจ็บ
ไปสี่ครับ ผ้าสะอาด ก้มบอกลูกค้าในบ้านรอแป๊บนะมันพอดีครับเขาสั่งใส่ถุง
ยกไปโน่นเลยยกไปน้องน้องเส้นเล็กเส้นหมี่ยกไปโน่นเลย
ใส่กันข้างหน้าเลยตั้งเรียงไว้ ตั้งเรียงไว้ ไอ้ฝั่งนี้ฝั่งเขาเนี่ยของเขาเนี่ย
ใช่เขามีอะไรใส่บ้านนั่นแหละเส้นแยกต่างหาก
คิวรอนะ
รองเท้าครับ ต้องบอกในบ้านบอกรอแป๊บนึง อาทิตย์ที่แล้วโรงพยาบาลชุมพรสั่งไป100สั่งเลี้ยงหมอมาอย่างเทพหมอมาหิดอนหมอ
ครับ <clears throat> 100 ถุงนะออเดอร์
ไอ้ศิริราช 100 ถุงอาจารย์หมอเลี้ยงอาจารย์หมอพอ
อ๋อ อาจจะ
กินเสร็จแกยังกลับมาแวะขากลับบอกเขามาแวะนั้นดำอยู่ไหนขอถ่ายรูปหน่อย
<laughs> ลูกค้ากินแล้วก็ติดใจแวะมาถ่ายรูปกับลุงดำด้วยนะฮะ
หมอด้วยหมอ บอกเทปหน้าจะมาผ่าตัดเดี๋ยวจะมาแวะอีก
ขนาด คุณหมอยังมาทานเลยเนาะร้านนี้ฮะ
เอาเลย
มาตรฐานสุข อนามัยนะร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำนะฮะ
ก็เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใส่น้ำอย่างเดียวไง
เสร็จแล้วส่งมา
ใส่น้ำให้น้อง
ลูกค้าข้างใน นั่งรออยู่นะครับตอนนี้กำลังเร่งทำออเดอร์หน้าร้านอยู่นะ <coughs>
เอาเลย เอาชุดนี้เสร็จแล้ว เนื้อมันบาง เนื้อมันบาง ไม่ได้นะ